พระคาถาขุนแผนผงพรายกุมาร ของหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง ให้คุณมากในด้าน การทำมาค้าขาย มีผู้คนรักใคร่ เจรจาทั้งด้านการงาน และความรักได้ผลดี นอกจากนี้ยังคุ้มครองป้องกัน ให้เดินทางได้อย่างปลอดภัยแคล้วคลาด พระคาถายังเน้นดึงพุทธคุณขององค์พระพุทธ เพื่อหนุนพลังให้กับพระขุนแผน จึงทำให้พระขุนแผนผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมนั้น มีอานุภาพมาก โดยรวมของพระคาถาบทนี้ ยังเน้นให้โยงเข้าสู่หัวใจของธรรมะ ที่เป็นทางสายกลาง เป็นเพื่อความบริสุทธิ์ เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์ และเป็นไปเพื่อการปล่อยวาง ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา ก่อนที่ท่านจะสวดพระคาถานี้ ให้ท่านนึกถึงหลวงปู่ทิม และท่านต้องมีความศรัทธาในพระคาถา สำรวมจิตใจให้มีสมาธิ แล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ สุนะโมโล มะอะอุ ทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุ ทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุ ทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธ พุทโธ